ดีจ้า มื้อนี้ก็วันที่สิบห้าเนาะ สิบหก สิบเจ็ดก็เป็นบุญข้าวกระยาสารทแล้วเนาะค่ะ แต่งของให้ลูกเขาไปยามย่า เป็นประเพณีอีสานอีกอย่างหนึ่งเด้อค่ะ บุญข้าวสาก ต้องมีวิพิธีการไปยามย่าเนาะค่ะ นี่ก็สิมีของเล็กๆน้อยๆเป็นข้าวกระยาสารท เป็นพริก เป็นเกลือ เป็นพลู เป็นหมาก เป็นเครื่องอาหารบ้านเราล่ะค่ะ เป็นพลูเป็นหยัง แล้วก็เป็นบักนาว บักส้ม ทางนั้นก็บักพริก บักเขือ หมู่นี้ก็นี่เพิ่นมายามย่า ลูกๆหลานๆมายามย่า ย่าก็แต่งต้อนเขาคือกันเด้อค่ะ แต่งอันเดียวกันนี่ล่ะ เพิ่นเอิ้นว่าสากมาแล้วก็สากไป แต่งไปเนาะค่ะ ก็สิมีผลไม้ตามฤดูกาลของเราล่ะค่ะ ก็สิมี มีหยังเราก็ใส่ไปเนาะค่ะ ใส่ตาใส่ถุงให้ ให้ลูกให้เต้าเขาไปยามย่า ก็สิมีข้าวกระยาสารท ก็สิมีข้าวสาร มีเกลือ มีพริก มีเครื่องเคียงทุกอย่าง เป็นบักส้ม เป็นของกินล่ะจ้า อันนี้เขาก็มายามย่า แต่ละปีนี่กองเต็มลูกหลานเพิ่นมาเนาะค่ะ เราก็แต่งต้อนเขาเจ้าไป เป็นถุงแบบนี้ล่ะค่ะ อันนี้ก็ไปแล้วสาวแหล่บ้านนากับลูกชายก็ไปแล้ว แต่งไว้เก้าชุดสิบชุดให้เขาไปยามย่าเนาะค่ะ ก็จั่งซี้ล่ะ ก็เห็นก็มีพลูเคี้ยวหมาก มีหมาก มีแก่นคูน มีบักบก มีหน่อไม้ส้ม บักอึ ฟักทอง ทุกสิ่งอย่างนี่ค่ะ นี่คือเพิ่นแต่งมาให้ เป็นมันเนาะค่ะ เป็นมัน เป็นมาม่า เป็นข้าวโพด ทุกสิ่งอย่างอาหารตามฤดูกาล ผลไม้ตามฤดูกาลเนาะค่ะ ที่เราเฮ็ดเราทำ นี่ค่ะ นี่ล่ะจ้า คือที่ไปที่มาของบุญข้าวสาก เราต้องแต่งต้องเตรียม หายามปู่ยามย่า เต็ม ปีใดก็ยายโต่นก็แต่งกินวินแล้ว ลูกหลานมายาม เอ่อ เขามานี่ก็ต้องแต่งกลับคืนให้เขาอีกเดะ สมมุติว่าเขาเจ้ามาตาหนึ่งจั่งซี้มีหยังแหน่เราก็แต่งของเราคืนให้เพิ่น แล้วก็เด็กน้อยเด็กเล็กมันมาก็ต้องมีเงินให้เขาสี่สิบห้าสิบบาท หรือเป็นคนละร้อยสองร้อยไปจั่งซี้แหมจ้ะ เตรียมไว้ค่ะ อันนี้จักหน่อยมันก็กลับคืนมาอีก สาวแหล่บ้านนากับลูก กับออโต้คาร์ลอตเขาก็พากันไปยามปู่ยามย่าเนาะ ยายโต่นก็แต่งไว้ท่าเขาจั่งซี้ล่ะจ้า เหลืออยู่สี่ชุดห้าชุดบ่ทันได้ไป แต่ละปีแต่งหลายค่ะ แต่ปีนี้ทุนบ่หลายก็ได้ส่ำนี้ล่ะ ไปแต่งไปยามปู่ยามย่าก็ได้ เนาะค่ะเนาะ ที่จริงแล้วก็หลายเดะ ลูกหลานก็ได้ แต่งนำบ่ไหวพู้นล่ะ นี่ล่ะค่ะที่ไปที่มาของบุญข้าวสาก เพิ่นก็เอิ้นว่าสากไปสากมาเนาะค่ะเนาะ เจ้ามาหาข้อย ข้อยก็เอาคืนให้เจ้า ซี้ล่ะ แต่งไว้ น้ำตาลเป็นเกลือเป็นพริก มีเบิด เราก็ ถ้าทุนเราบ่หลายเราก็ใส่ถุงจั่งซี้ล่ะค่ะ น้ำตาล เกลือ นี่ค่ะ ของหมากผู้เฒ่า ผลไม้ ตามฤดูกาลเนาะค่ะ สวัสดีจ้า